พี่น้องครับน้ำยาข้าวปุ้นข้าวน้ำยาไก่บ้านเด้อครับพี่น้องเอ้ยพร้อมตับไตใส่พุงใส่ยอพี่น้องเอ้ยนี่น้ำกันมืดครับมาครับมายกแรกแห่งมัน ไก่บ้านมันๆครับพี่น้อง
ปลาแดกพ่อน้อยเนี่ย
สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่กันหอดสู้ขู่สกนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาเด้อครับพี่น้องมานี่ครับมากินข้าวปุ้นครับมาบุญผะเหวดมาฟังเทศน์มหาชาติน้ำกันเด้อครับพี่น้องมานี่มาพี่น้องครับน้ำยาข้าวปุ้นข้าวน้ำยาไก่บ้านเด้อครับพี่น้องเอ้ยพร้อมตับไตใส่พุงใส่ยอพี่น้องเอ้ยนี่น้ำกันมืดครับแต่ว่าทางนี้แต่ตับแต่ว่าไตไม่เห็นครับพี่น้อง
นั่นดิ
ใส่
เอาให้อยู่
บ่
แม่น
ว่ามันหมอกินไหม
ได้ล่ะ
บ่มี
เอาก็คือให้อยู่
เด้อเอาทางมันเถอะมา
มีเพิ่นซิมแล้ว
แซ่บๆกันครับพี่น้อง
แม่นโพด
มามามาพี่น้องมา ผักก็มีเด้อครับ เดี๋ยวอุ้ยข้าวปุ้นครับพี่น้องเส้นเหนียวๆนุ่มๆครับ
เอา อ้วนนั่นเดียว
เอา
บ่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 กินแล้ว
เออมัน เสียสละแต่ว่า มาครับแซ่บๆกันครับพี่น้องมื้อนี้กินข้าวปุ้นเด้อครับมาบุญผะเหวดน้ำกันครับมื้อนี้บื้อน้ำยาไก่บาด
มันยังดอกก็ได้สองตอน
สะพอแล้วไหม
ทั้งตับทั้งอันตับทั้งไตทั้งอันตับต่อ
มาครับพี่น้องมาอุ
หัวใจก็มีพี่น้อ้งวันนี้ได้หัวใจ
ยเส้น เหนียวนุ่มๆครับพี่น้อง มาครับมายกแรกแห่งมัน
ผักบุ้งศึกษาเฮาเอง
ใช่ครับ ไก่บาดมันๆครับพี่น้อง แซ่บ สิปุกๆปลาแดกน้อยพี่น้อง สุดยอดเลยครับ
ปลาแดกพ่อน้อยเนี่ย ปลาแดกแกงนะ แซ่บครับ
หยำไปถึงตอนไก่ไปน้ำครับ
น้ำถึงแม่งมองแตกเปาะไปสิเฮ้ย ผู้ใดล่ะ เพิ่นยิ้มใจไหม เฮ้ยยิ้มใจเพิ่น
แซ่บครับพี่น้อง โดนได้กินตัวนี้ก็แซ่บ
กินข้าวปุ้นนี่ ต้องให้น้ำแกงท่วม ข้าวปุ้นต้องแซ่บ ก็แล้วแต่ผู้มักของเนาะ บางคนเพิ่นก็ มักแบบคลุกคลิก ของมักแบบ น้ำท่วมปอดๆ ขออนุญาตใส่มือ
น้ำลาย <coughs> เส้นข้าวปุ้นนั้นแตกง่ายพี่น้อง
สะใจดี หยังก็บ่วิดมือหรอกพี่น้อง
ดูไก่
อยู่กัน
เสียงมันกำลังขนยุ่งพี่น้อง
หมูน้อยแล่นอ้อมเฮียนอยู่ ตื่น ช่วงนี้ช่วงอันยุงไล่หลายจ้ะ
พากันถอดเสื้อนอนเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่เด้อพี่น้องไข้เลือดออกหมด
เอามันมาหากัดตั้งแต่ทางในเด้ปุ้ย มันใส่เสียมันก็กัดเด้
ข้างวางเหรอ
อันนั้นปอดบวม ปอดสิบวมบ่ถอดเสียนอน
ว่าเป็นถอดเสื้อนอนซั่นดอกว่า
มันร้อนเนาะ ถอดไปทั่วตัว บอกซะเพิ่น ของใส่นอนยังมือบ่
จับพี่น้อง
ไปเก็บเห็ดหมู่บ้าน ไปพ้อต่ออีกแล้วพี่น้อง โคกได้ก็พ้อแต่ของดี แต่ว่ามื้อนี้กลับมา ตื่นขึ้นมาปวดบี้แข้ง
อืม
โอ้ยทั้งสองขาเลย แล้วปวดได้ปวดดีวันเจ้าของอิหยังเลียดนี้ต่อ แล้วมันก็อยู่เพราะมัน แต่ว่าคนละทาง
อื้อหือ จับ
เก็บเห็ดก็ระวังแหน่เด้อพี่น้อง ซุหม้องซุบ่อนล่ะ เราก็บ่จัก มันสิมีอยู่หม้องใดแหน่ เอาระวังเอาให้มีแต่ก้มแต่ก้มเว้ย เงยขึ้นมาสิ มองจั่งลูกฟุตบอลนั่นลูกวอลเลย์บ่ได้เดะ แม่นหยังก็เพิ่นมองแหมตะกร้อ
กว่า
ผู้รุ่นมาคือบ่สินความมาเลย
อืม
พอมันไงคำหมายไง กินความมาเลยมั้ง เอาไงไปนั่นติเฮาต่อนะ เอามือกินนี่สุดยอดเลย มือก็ล้างก่อนเด้อพี่น้อง ล้างอยู่
มันสีกปลาแดกแต่มือพุ่นจะไปว่าเลย
อ่ะ อืม
สอง
เอาเก็บทุกสองหน่วย ตาที่มาใหญ่อยู่
ว่าเป็นตาย้าน
ว่าฝนตกแห้ง เดี๋ยวลุงหนอมกระสอดจ้ะ
อะไรก่อน
เดี๋ยวลุงหนอมกระสอด ฝนตกแห้ง
การปุ๋ย
มันปุ๋ย ขออภัยพี่น้อง จะมากันเสียงดัง โกโก้ มันจับเลือเกิน คนเอ้ยทั้งเอามือหยุมทั้งสดน้ำ แจงเก๋ เป็นหยังดอกพี่น้อง โอ้ แซ่บมาก
ผัก
อร่อยเวอร์
สุดยอดพี่น้อง <coughs> ลองเมืองครับน้ำยาไก่บ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย อาจารย์นี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพาพี่พาน้องเด้อครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ <coughs> โชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับร่ำรวยสู้กุศลครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงพี่น้อง
จูจิว